สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะสำหรับวันนี้เมย์กลับมากับการรีวิวลิปสติกแล้วค่ะลิปสติกในวันนี้นะคะก็เป็นลิปสติกที่ถูกแล้วก็ดีจากร้านที่ทุกคนรู้จักกันอย่างเป็นดิบดีเลยค่ะกับร้าน Daiso 60 บาทนั่นเองค่ะซึ่งแปลว่าลิปสติกในวันนี้นะคะก็ราคาแท่งละ60 บาทเท่านั้นเองค่ะซึ่งถูกมากแล้วไดโซก็มีเยอะมากเช่นเดียวกันค่ะเราไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เมย์จะมารีวิวลิปสติกรุ่นอะไรของไดโซค่ะลิปสติกที่เมย์จะมารีวิวในวันนี้นะคะของไดโซนะคะก็เป็นรุ่นนี้เลยค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะกับรุ่นที่มีชื่อว่า Victorian Crayon Matte Lip นะคะอันนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะซึ่งเมย์ก็ซื้อมาทั้งหมด4สีเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันค่ะว่าเนื้อลิปของเขาเป็นไงบ้างแล้วถ้าเกิดเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการกินนะคะมันจะติดทนในระดับไหนกันค่ะซึ่งเราไปดูสีของทั้ง4สีเลยดีกว่าค่ะลิปอันนี้เขามาแบบ crayon ค่ะ crayon อันนี้นะคะเขาให้ finish look แบบ matte ค่ะซึ่งเขาบอกอันนี้นะคะสีของเขาเนี่ยจะติดทนแน่นนะคะแล้วก็ทาง่ายค่ะลื่นแล้วก็สบายปากค่ะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาทั้งหมดนะคะเป็นแบบโทนสีนูดค่ะแล้วก็จะให้ริมฝีปากเนี่ยพอทาไปแล้วเนี่ยมันจะเนียนเรียบนะคะดูสวยนั่นเองค่ะแล้วก็ไม่ทำให้ปากแห้งตึงด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสารบำรุงนะคะที่มาจากธรรมชาติด้วยค่ะทำให้ปากของเราเนี่ยไม่แห้งแตกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่สีแรกเลยดีกว่าค่ะอันนี้อันแรกนะคะลักษณะแท่งเขาก็เป็นแบบแท่งเครยอนแบบนี้นะคะใช้วิธีการเปิดแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมาเป็นหัวแบบเหมือนหัวสีเทียนนะคะสมัยเด็กๆของเราอะค่ะแล้วอันนี้นะคะสีแรกค่ะกับสีที่ชื่อว่าพีชค่ะ อันนี้ต่อมานะคะเป็นสีที่2ค่ะมีชื่อว่าเบอร์รี่ค่ะ อันนี้สีที่3นะคะสีพลัมค่ะ และนี้สีสุดท้ายนะคะแอปริคอตค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นสีทั้งหมด4สีของเขานะคะซึ่งบอกเลยว่าถ้าที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าสีมันใกล้กันมากเลยนะคะมีแค่สีสุดท้ายแอปริคอตเนี่ยออกส้มแบบชัดเจนนะคะแต่ว่าอันอื่นเนี่ยก็จะออกชมพูนะคะแบบนูดๆหมดเลยนะคะซึ่งมันใกล้กันมากจนแบบโอ้โหแบบใกล้กันมากจริงๆค่ะแต่ว่าสีแรกนะคะสีพีชนะคะก็จะออกอมส้มๆนะคะแบบให้ความรู้สึกแบบพีชนะคะส่วนสีที่2อันนี้นะคะสีเบอร์รี่นะคะมันก็จะดูเป็นแบบชมพูสดใสอะค่ะส่วนสีที่3สีนี้นะคะก็เป็นสีพลัมนะคะอันนี้ก็ออกดูแบบก่ำๆนิดนึงนะคะเป็นชมพูที่ดูก่ำๆนิดนึงนะคะส่วนสีที่4นะคะแอปริคอตอันนี้ก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะคะออกส้มแบบชัดเจนมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาลองทาที่ปากกันตั้งแต่สีแรกนะคะจนถึงสีสุดท้ายเลยค่ะว่าแต่ละสีนะคะพอทาที่ปากของเมย์แล้วเนี่ยจะสวยมากน้อยแค่ไหนค่ะมาที่สีแรกเลยค่ะกับสีพีชค่ะอันนี้เขามีแบบหมุนๆขึ้นลงได้ข้างล่างนะคะแล้วก็ย้อนกลับได้นะคะอันนี้โอเค สีที่2นะคะเบอร์รี่ค่ะ ต่อมาสีที่3นะคะสีพลัมค่ะ อันนี้สีสุดท้ายนะคะสีที่4ค่ะ Apricot ต่อมานะคะเมย์ก็จะทดสอบนะคะประสิทธิภาพของลิปสติกนะคะว่าติดทนดีมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยวิธีการกินโดโซอีกแล้วค่ะท่านนะคะโอเคค่ะเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะว่าพอกินไปแล้วเนี่ยมันยังจะอยู่ทนอยู่ดีอยู่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็ทานโดโซะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะซูมใกล้ๆให้ดูนะคะว่าพอทานไป2ชิ้นเองนะแค่2ชิ้นเองนะคะว่ามันลบออกมากน้อยแค่ไหนค่ะนี่ค่ะทุกคนเห็นสีปากจริงแล้วอะเห็นปะว่านี่คือสีปากจริงใช่ไหมคะอันนี้คือลิปสติกมันยังติดอยู่นะคะแต่ว่าติดแค่ขอบข้างในไปหมดเกลี้ยงแล้วนะคะเราไปสรุปกันเลยดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับลิปทั้ง4สีนะคะจากไดโซะนะคะรุ่นวิกตอเรียนี้นะคะที่เมย์รีวิวทั้งหมด4สีเลยเห็นแล้วเนาะว่าแต่ละสีมันเป็นยังไงบ้างสำหรับความรู้สึกของเมย์เองเนี่ยมันเป็นสีที่นูดจริงๆนะคะมันเป็นสีที่นูดมากๆซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าผิวเข้มมากๆก็อาจจะดูนูดจนเกินไปถ้าเกิดแต่งหน้าไม่จัดนะคะถ้าเกิดว่าแต่งหน้าจนจัดสำหรับคนสีผิวเข้มไปกว่าเมย์เนี่ยก็เมย์คิดว่ามันสามารถทาได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ดูแบบฝอแบบเซ็กซี่มากขึ้นด้วยนะคะถ้าเกิดแต่งหน้าจะจัดแล้วทาสีพวกเนี้ยต่อมานะคะสีลิปสติกเนี่ยพอทาจริงลงที่ปากแล้วเมย์มองว่ามันสีค่อนข้างอ่อนมากเลยค่ะทุกคนสีมันไม่ได้ติดดีขนาดเหมือนที่เรา swatch ลงที่มือแบบเนี้ยคือ swatch ลงที่มือคือมันชัดเจนมากนะคะแต่ว่าพอทาที่ปากอ่ะมันก็ drop ลงมาค่อนข้างเยอะมากสีมันอ่อนมากเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครสีผิวไม่ได้แบบเข้มไปกว่าเมย์เนี่ยเมย์มองว่าถ้าเกิดทาในชีวิตประจำวันเนี่ยทาได้นะคะอันนี้ทาเรารอดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครสีผิวเข้มไปกว่าเมย์อีกนะคะอันนี้ถ้าเกิดทาชีวิตประจำวันเมย์ว่าไม่โอเคนะต้องแต่งหน้าแบบจัดเต็มจริงๆอะถ้าเกิดคนผิวเข้มกว่าเมย์นะถึงจะแบบทาสีพวกนี้แล้วสวยมากจริงๆนะคะแล้วมันจะแบบมีเสน่ห์มากจริงนะเมย์แบบเมย์ชอบคนผิวแบบผิวแทนมากกว่าเมย์อะแล้วก็แบบแต่งหน้าจัดเต็มทาสีปากนู้นอะไรเงี้ยไม่รู้สึกว่าเขาเซ็กซี่แล้วก็แต่งตัวแบบจัดเต็มเซ็กซี่มากเลยอะไรเงี้ยเมย์ก็มองว่าจริงๆแล้วมันทาได้นะคะแต่ว่าต้องแต่งหน้าให้เหมาะกับสีปากมันด้วยแค่นั้นเองสำหรับทั้ง4สีนี้นะคะมี2สีที่เมย์รู้สึกว่าพอทาแล้วอ่ะเมย์ไม่พอใจเท่าไหร่ตรงที่เกี่ยวกับการทาออกมาแล้วเนื้อลิปมันกลบสีปากไม่มิดนะคะก็มีสีพีชนะคะกับสีเบอร์รี่นะคะที่พอทาลงที่ปากจริงแล้วเนี่ยสีมันกลบปากไม่มิดนะคะแต่ว่าอีก2สีที่เหลือคือสีพลัมกับสีแอปริคอตเนี่ยทาแล้วเนี่ยมันก็กลบสีปากมิดนะคะไม่มีปัญหาอะไรส่วนสีที่ทานี้อยู่คือผสม2สีนะทุกคนผสมสีแอปริคอตกับสีพลัมนะคะถึงได้เป็นสีปากนี้มันแทบไม่เข้มขึ้นมาเลยอ่ะมันต้องแบบใช้ลิปยี่ห้ออื่นที่แบบสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเลย ถึงแบบทาด้านในเลยมันถึงจะเป็น ombre ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนการติดทนนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ พอทานนะคะทานอาหารทานขนมนิดหน่อยเนี่ยมันก็หลุดออกด้านในแล้วนะคะ แต่ว่าเมย์มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะกับราคาคือจริงๆราคาแค่60 บาท แล้วมันได้ประสิทธิภาพอย่างนี้แล้วเนี่ยแท่งมันก็ใช้งานง่ายใช่ไหมคะหมุนขึ้นเอาแล้วเขาก็ให้เนื้อลิปมาเยอะมาก แล้วก็มันคุ้มอ่ะแล้วแท่งมันก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปที่จะใส่กระเป๋าติดตัวแบบไปไหนมาไหนด้วยอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยมองว่าคุ้มค่านะคะ ค่อนข้างคุ้มราคา แล้วก็คนปากแห้งนะคะ ก็สามารถทาลิปอันนี้ได้นะคะ สบายๆเลย เพราะว่ามันทาง่ายเกลี่ยง่ายไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบลิปอันนี้นะคะ ก็สามารถลองไปเดินดูได้นะคะ ที่ร้านไดโซ60 บาทนะคะ ซึ่งมีสาขาอยู่เยอะมากนะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น guideline นะคะให้ไปดูว่าเอ๊ะฉันซื้อสีอะไรมาลองทาในชีวิตจริงฉันดีนะอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA เพื่อจะไม่พลาดคลิปอื่นๆจากเมย์รับรองนะคะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปถูกและดีอะไรพวกนี้อีกเยอะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแน่นอนค่ะอย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ